สวัสดีครับ เช้านี้ครับอยู่ที่ อำเภอมหาชนะชัยครับ จังหวัดยโสธร พา ท่านผู้ชม มาเบิง กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ กับการปฏิบัติการกู้รถเกี่ยวข้าวครับ เนี่ย ติดลมครับ ตกสาเกา ของ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับ อยู่กับทีมงานช่างอุ้ยครับ วินซิ่งสลิงทองคำ จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ปรึกษาหารือได้ครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับผม เครื่องจมน้ำ เดี๋ยวพา พี่น้องมาเบิ้งครับ มารับชมครับ นี่ พร้อมแล้วลุยครับผม โอ้ขึ้นมาครับในระดับหนึ่งครับผม ติดยังก็ ไม่คัดไทยเนาะ โอ้ นี่แหละมือนั้นซักพัฒนาของ ร้อยเอ็ด ไม่คัดไปนี่เลยปั๊มขาดครึ่งเลย เบิ่งให้ดีครับ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าหนักพอสมควรครับ กับเหตุการณ์นี้ครับ ในกรณีแบบนี้ครับ ถ้าเครื่องจมน้ำครับ ผมอ่าช่างอุ้ยครับ แนะนำให้ดับเครื่องนะครับ อย่าไปสตาร์ทฟรีเครื่องใส่น้ำไว้เด้อครับเด้อ เพราะว่าเป็นหยังหูบ่ มันสิเฮ็ดให้เครื่องยนต์เราเสียหายครับ ถ้าเราปล่อยจมน้ำไว้บ่ได้โดยบ่ต้องติดเครื่องนี่ อ่าเครื่องยนต์เราจะไม่เสียหายอะไร เต็มที่ก็คือมาล้างได้สตาร์ทใหม่กับถ่ายน้ำมันเครื่อง ใช้งานได้ต่อครับ คำแนะนำจากทีมงานช่างอุ้ยครับ ถ้าติดเครื่องฟรีใส่น้ำไว้ส่วนใหญ่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พัง จากจะหมดแค่ นิดๆหน่อยๆก็หมดเป็นแสนครับ โอ้เทอร์โบจมน้ำเลย นี่มันไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เป็นเรือดำน้ำของลุงตู่แล้วนี่ <laughs> มันยิ่งกว่าเรือดำน้ำอีกครับ มันหมดโคนไปเลยนะครับ ผมว่ามัน ไผน้อมือดีเนาะนี่ ว่างสนุกไว้เนาะครับ สักพัฒนามือใหม่กันมาหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง ดินทามมันหนาโลมนะวะ โลมเสยเลย รถเกี่ยวข้าว ติดลม ตัวนี้มันบ่ลมเลยผมว่ามันตกสระแล้วนี่ครับ มาแล้วท่อนซุง อ่าห้องไว้แน่จังหน่อยนึง เหยียบเหยียบไว้เด้อมันอย่ามันดันออกไหม
เบิ่งทางคุณเด้อทางพี่น้ำเด้อ
ห้องใหม่ก่อน เอาว้าวแล้วจวดต่อครับ ยังติดมาอีก จะถอนจะถอน เอาประมาณนี้ได้ป่ะพี่มันใกล้หลุมล่างน้ำไง
ได้อีกไปอีกก็ดี เอาไกลๆหลุมเลย
แก้แก้หางเลยแก้หางเลย
เพราะท่านก็แก้ขึ้นนั่นทางนั่นดีครับ
เอาคำนี้เลยลูกพี่ ไฟมันดิฟ้าลม
ถ้าใจอยากให้แก้รถเทรลเลอร์รถเลย ไม่ไหวเนาะ
โอ้ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากน้ำพีน้ำนองครับ บ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวเขา รถแมคโคร ติดลมตกสาตกคล้องครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ปรึกษาหารือได้ครับผม ไม่จ้างไม่ว่ากันครับ ปรึกษาหารือได้ครับ ทีมงานช่างอุ้ย ฝากน้ำพีน้ำนองครับ โค้งสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับ